คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาตะลุยโจทย์ กขค เรื่องเลขยกกำลัง
อ่ะดูข้อนี้ ถ้า m เป็นจำนวนคู่ m เป็นจำนวนคู่ n เป็นจำนวนคี่ เขาให้หาค่า ที่เขากำหนดมา อ่ะ มาเริ่มนะ จัดรูป กำลังคู่กำลังคี่มีผลนะ มีผลกับก้อนที่มันติดลบ เคยสอนไปแล้ว ลบ ยกกำลังคู่ ได้บวก ลบยกกำลังคี่ ติดลบ m เป็นอะไร เป็นคู่ n เป็นกำลังอะไร กำลังคี่ n เป็นกำลังคี่ เพราะฉะนั้นจะได้ ห้ากำลัง m คูณอยู่กับเครื่องหมายอะไร ลบ ลบกำลังคู่ได้เครื่องหมายบวก หมายบวกช่างมันไม่ต้องเขียน แล้วก็เขียน ห้ากำลังอะไรเลย ห้ากำลัง m ส่วนด้วย สิบกำลัง n คูณอยู่กับ ลบ ยกกำลัง n ลบยกกำลังคี่ ติดอะไร ติดลบ ติดลบนะ ลบ สิบกำลัง n จัดรูปต่อ เท่ากับ จัดให้รูป จัดรูปให้เจอคำตอบ ห้า สังเกตนะข้างบน กำลัง m เหมือนกัน ฐานเหมือนกันคูณกัน เอาเลขชี้กำลังบวกกัน ฐานคือห้านะ หรือถ้ากำลังมันเท่ากัน ที่พี่วงไว้ m มันเท่ากัน กำลังเท่ากัน เราสามารถรวบ รวบกลายเป็น ห้า คูณ ห้า ทั้งหมดกำลัง m ถ้ากระจายกำลัง m เข้าไปก็ได้ก้อนเดิม จะทำ จะทำแบบนี้ได้ก็ต่อเมื่อกำลังมันต้องเท่ากัน ส่วน เอาลบไว้ข้างหน้า ลบตัวเนี้ยไว้ข้างหน้าเลย แล้ว สิบ กำลัง n เหมือนกัน รวบกลายเป็น สิบ คูณ สิบ กำลัง n เดี๋ยวพี่จะทำให้ฐานมันเท่ากัน ข้างบน ห้า ห้า ยี่สิบห้า ข้างล่าง ลบเนี่ย จะเอาไว้ตรงไหนก็ได้ พี่เอาไว้ข้างบน สิบคูณสิบเป็นร้อย ใช่ไหมถ้าจัดเงี้ยยังไม่เจอคำตอบ ไม่มีช้อยเลย เพราะนั้นจัดรูปต่อ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเกิดจากยี่สิบห้าคูณอะไร ยี่สิบห้าคูณสี่ ยี่สิบห้าคูณสี่ได้เท่าไหร่ ได้หนึ่งร้อย ใช่ไม่ใช่ นะ ทำให้ฐานบนกับฐานล่างเท่ากัน เห็นไหมมีเลขยี่สิบห้าแล้ว ข้างล่าง กระจายกำลัง n เข้าไป ข้างล่างนะ กระจายกำลัง n เข้าไปทั้งสองก้อน เป็นยี่สิบห้า กำลัง n คูณกับ สี่กำลัง n แล้ว นี่ตัวที่พี่วง ฐานเหมือนกัน ฐานเหมือนกันหารกัน เอาเลขชี้กำลังมาลบกัน เอาบนตั้ง ลบด้วยข้างล่าง แล้วก็ส่วนด้วยอะไรที่เหลือ สี่กำลัง n เจอไม่ช้อย ลบยี่สิบห้า ยกกำลัง m ลบ n ส่วนสี่กำลัง n ตอบข้อ งองู งองู ต่อมา ต่อมา สามกำลังลบ x เท่ากับสี่ จงหา สามยกกำลัง สอง x จงหา จงหา มา เริ่ม สามยกกำลังลบ x เท่ากับสี่ แล้วเขาบอกว่าเขาจะหาอะไร สามกำลังสอง สามกำลังสอง x ทีนี้พี่เขียนใหม่ พี่จะเขียนเป็น สามยกกำลัง x ทั้งหมดกำลังสอง อ่า มันสลับที่ได้ใช่ไหม เอาสองเข้าไปคูณ x ก็ได้ สอง x เหมือนเดิม เพราะฉะนั้น คอนเซ็ปต์ข้อนี้ พี่จะหา สามกำลัง x ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ แล้วก็มาแทน เริ่ม ย้ายกำลังติดลบ ลงมาข้างล่างเป็นกำลังติดบวก เพราะฉะนั้น ฝั่งขวา ฝั่งขวา ที่วงไว้ ทำให้ข้างบนเป็นหนึ่ง เหมือนฝั่งซ้าย เพราะฉะนั้นก็ย้ายสี่ลงมาข้างล่าง ย้ายลงให้ดีนะ สี่ยกกำลังหนึ่งอยู่ ย้ายลงมาข้างล่าง เป็นสี่กำลังอะไร ลบหนึ่ง ข้างบนใส่อะไรไว้ ใส่หนึ่ง แสดงว่ารู้แล้ว ข้างบนหนึ่งเหมือนกัน ข้างล่างก็ต้องมีค่าทำไมกัน เท่ากัน เพราะไอ้สองก้อนเนี้ยมันเท่ากัน แสดงว่า เพราะฉะนั้นจะได้ว่าอะไร สามยกกำลัง x มีค่าเท่ากับสี่กำลังอะไร ลบหนึ่ง เอาไปแทนบรรทัดนี้ ดูนะที่วงไว้ สามกำลัง x สามกำลัง x เท่ากับสี่กำลังลบหนึ่ง เอาไปแทนค่า แล้วก็ทั้งหมดยกกำลังสอง ซ้อนกันเลขชี้กำลังคูณกัน ซ้อนกันจับคูณกันเลย สองคูณลบหนึ่งได้ลบสอง ย้ายกำลังติดลบลงมาข้างล่างเป็นกำลังติดบวก สี่ สี่ สิบหก ตอบหนึ่งส่วนสิบหก หนึ่งส่วนสิบหก ตอบข้อคอควาย ข้อต่อไปเขาให้หาค่า ลอกโจทย์มาก่อน ลอกโจทย์มา จากนั้น สังเกตตัวส่วนมันไม่เท่ากัน ไม่เท่าไม่เท่ากันตรงไหน นี่ที่วงไว้เนี่ยไม่เท่ากัน เครื่องหมายไม่เหมือนกัน ไอ้ฝั่งซ้าย m หน้า m ติดบวก ไอ้ฝั่งขวาหน้า m ติดลบ เพราะฉะนั้นเราจะใช้วิธีคูณไขว้ทำส่วนให้มันเท่ากันหาคอรนอคูณไขว้ คูณไขว้ คูณไขว้ นี่ คูณไขว้ นี่ แนวนี้ คูณทะแยงมา เนี่ย คูณทะแยง เอาไอ้ตัวส่วนฝั่งขวาขึ้นไปคูณหนึ่ง ฝั่งซ้ายนะ คูณก็ได้หนึ่งเหมือนเดิม ไอ้ก็ได้ไม่ใช่หนึ่งเหมือนเดิม ก็ได้หนึ่งลบ a ยกกำลัง n ลบ m ลบหนึ่ง ต่อมาไขว้ไปคูณ ฝั่ง เอาตัวส่วนฝั่งซ้าย ไปคูณตัวเศษ เออ ตัวเศษตัวบนฝั่งขวา คูณไขว้ไป คูณไขว้ คูณทะแยงไป ไปคูณหนึ่ง ก็ได้หนึ่งลบ a กำลัง m ลบ n บวกหนึ่ง แล้วก็จับตัวส่วนน่ะคูณกัน จับตัวส่วนคูณกัน ตัวส่วนเนี้ย จับมาคูณกัน หนึ่งลบ a คูณมานะ คูณมา ค่อยๆทำไป ใจเย็นๆ ข้างบน หนึ่งบวกหนึ่งได้ ได้สอง ได้สอง ที่เหลือติดไว้เหมือนเดิม ข้างล่างใช้หลักการคูณกระจาย สมมุตินะ มี A บวก B คูณกับ C บวก D หลักการคูณกระจาย ตามลูกศรที่โยงเลย เอา A ไปคูณทั้งสองก้อน เสร็จแล้วก็เอา B ไปคูณทั้งสองก้อน เอา A ไปคูณก็ได้ เอ ซี บวก เอ ดี ต่อมา เอา B ไปคูณบ้างทั้งสองก้อน ก็เป็น B ไปคูณ C เอา B ไปคูณ D นี่คือหลักการคูณกระจายนะ แบบนี้นะ เพราะฉะนั้น เอาหนึ่งไปคูณทั้งสองก้อน ก็ได้ก้อนเดิม ต่อมา เอา A ยกกำลัง M เนี่ย เอาเครื่องหมายลบไปนะ ลบเข้าไปคูณด้วย ที่วงไว้เนี่ย เอาลบ A ยกกำลัง M ลบ n บวกหนึ่งเนี่ย ไปคูณทั้งกี่ก้อนเลย สองก้อน เพราะฉะนั้นเครื่องหมายลบเข้าไปคูณบวก ลบไปคูณบวกหนึ่งก็ได้เครื่องหมายลบ ได้ลบ A ยกกำลัง m ลบ n บวกหนึ่ง เอาไปคูณก้อนหลัง ลบไปคูณลบกลายเป็นบวก คูณกัน ทีนี้ พี่จัดพี่จะจัดรูปก้อนนี้ให้ดูนะ ก้อนนี้นะมันคูณกันอยู่ ก้อนนี้นะ จัดให้ดูต่างหากว่าได้เท่าไหร่ เท่ากับ a กำลัง m คูณ a กำลังลบ n คูณ a กำลังหนึ่งแยกฐาน คูณกับ a กำลัง n คูณกับ a m คูณกับ a กำลังลบหนึ่งฐานเหมือนกันคูณกันเลขชี้กำลังบวกกัน m ลบ n จริงๆไม่ต้องแยกก็ได้โทษทีไม่ต้องแยก ไม่ต้องแยกไม่ต้องแยกฐานก็ได้ช้า ฐานเหมือนกันเนี่ยฐานก็คืออะไร ฐานก็คือ a ฐานเหมือนกันแล้วมันคูณกันอยู่เอาเลขชี้กำลังมาบวกกันเลขชี้กำลังกลายเป็นกลายเป็นอะไร m ลบ m หาย ลบ n บวก n หายหนึ่งลบหนึ่งหายเหลือ a กำลังศูนย์ a กำลังศูนย์ได้เท่าไหร่ได้หนึ่งแสดงว่าไอ้ก้อนเนี้ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เท่ากับหนึ่งเท่ากับหนึ่งมาต่อนะมาต่อขอกระดาษใหม่แผ่นหนึ่งดีกว่าฟึบมาต่อใกล้จะได้คำตอบแล้วสี่เหลี่ยมก้อนนี้หาไว้แล้วได้หนึ่งแล้วหนึ่งกับหนึ่งรวมกันได้หนึ่งบวกหนึ่งกลายเป็นสองแล้วสังเกตนะบนกับล่างเหมือนกันไหมเหมือนกันเด๊ะๆเลยแสดงว่ามันทำไมกันได้ตัดกันได้ตัดกันหมดทั้งก้อนเลยนะเหลืออะไรเหลือหนึ่งข้อนี้ตอบหนึ่งหนึ่งตอบข้อขอไข่ขอไข่โอเคคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป